ถ้าคุณมีโอกาสบอกคนทั้งโลกได้แค่อย่างหนึ่ง คุณจะบอกอะไร วิธีรวยขึ้น วิธีมีความสุขมากขึ้น คำตอบพวกนี้ผมว่ามันก็ดีนะ แต่ผมว่ามันยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ลึกซึ้งมากกว่านั้น ที่คนทุกคนบนโลกควรตระหนักแต่หลายคนมักมองข้าม สำหรับผม คำตอบของคำถามมันอยู่ในเบื้องหลังสิ่งนี้ คุณอาจจะกำลังสงสัยนะว่าไอ้พวกนี้มันคืออะไร มันเป็นเพียงแค่พิกัดครับ แต่มันคือพิกัดอะไร เดี๋ยวผมค่อยๆอธิบายทีหลัง เพราะว่าตอนนี้ผมมีอะไรสำคัญมากกว่าที่อยากถามคุณ ผมถามหน่อย คุณกลัวจุดจบไหม เออ ผมถามจริงๆนะ ในจักรวาลนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมีอายุขัย สิ่งมีชีวิตทุกตัวบนโลกใบนี้มีอายุจำกัด โลกที่เราอาศัยอยู่สักวันหนึ่งคาดว่าจะโดนพระอาทิตย์กลืนหายไปตอนมันขยายเป็นดาวยักษ์แดง ส่วนพระอาทิตย์เองสักวันหนึ่งก็จะระเบิดเป็นซูเปอร์โนวาในวาระสุดท้ายกลายเป็นแสงสว่างเจิดจ้าตัดกับความมืดมิดของจักรวาล เป็นมรดกทิ้งท้ายชั่วคราวจากระบบสุริยะสู่จักรวาลว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในมุมเล็กๆนี้ของจักรวาลเคยมีอะไรเกิดขึ้น ก่อนที่ทุกอย่างจะดับสูญไป จนสุดท้ายไม่เหลืออะไรเลยเพื่อเป็นหลักฐานว่า ชีวิต อารยธรรม และประวัติศาสตร์เคยเกิดขึ้นตรงนี้ ผมเดาว่าคุณก็คงกลัวแหละ เพราะมันเป็นเพียงธรรมชาติมนุษย์ที่จะอยากได้ความมั่นคงและความถาวร อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างทำนายได้และอยู่ภายใต้การควบคุม แต่ผมขอเสนอวิธีคิดอีกวิธีหนึ่งที่แตกต่างออกไป แทนที่จะเอาแต่หมกมุ่น กลัวกับสิ่งที่หลีกเลี่ยงและควบคุมไม่ได้ สมมุติถ้าคุณลอง ปล่อยวางดูล่ะ มันจะเป็นยังไง นี่คือตอนที่ผมต้องแนะนำให้คุณทุกคนรู้จักกับเกม Outer Wilds เกมสำรวจอวกาศระดับเหนือชั้นไม่เหมือนใคร สั้นๆเลย ในเกมนี้คุณสวมบทบาทเป็นนักบินอวกาศเอเลี่ยนที่ต้องสำรวจระบบสุริยะจิ๋ว โดยที่ภารกิจของคุณคือตามรอยสิ่งที่อารยธรรมโบราณที่มาก่อนคุณเคยทำไว้ เพื่อสานต่อภารกิจของพวกเขาที่จะตามหาสิ่งลึกลับสิ่งหนึ่งในอวกาศ ผมจะไม่อธิบายต่อว่าเนื้อเรื่องของเกมนี้เป็นไง เพราะว่าผมไม่ได้อยากมาเล่าสิ่งนั้น สิ่งเดียวที่คุณต้องรู้ในเกมนี้คือ สุดท้าย คุณจะล้มเหลว คุณจะล้มเหลวในการช่วยทุกคนที่คุณรู้จัก คนที่คุณรัก และคุณจะถูกบังคับให้ต้องเผชิญกับจุดจบของตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ราวกับว่ามันเป็นชะตาที่จักรวาลได้กำหนดไว้ ผมอยากบอกคุณถึงตรงนี้ เพราะว่ามันคือภายในความล้มเหลวนี้นี่แหละ ที่เกมใช้สื่อสารข้อความหลักสำคัญที่สุดของมันให้แก่คุณ ซึ่งก็คือ เมื่อจุดจบเป็นสิ่งที่แน่นอนแล้วเท่านั้น คนเราถึงจะเริ่มรู้จักใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบัน เราต้องเลิกต่อสู้กับจุดจบก่อน ถึงจะเริ่มเห็นคุณค่าในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ได้ เมื่อเราเลิกมองว่ากาลเวลาที่เรามีจำกัดเป็นศัตรู ตัดสินใจไปเริ่มใช้กาลเวลานั้นแทน พยายามใช้มันคุ้มค่ามากที่สุด คุณจะสังเกตว่าความกลัวจะหลอมกลายไปเป็นความเข้าใจและการยอมรับ จนในที่สุด คุณจะเริ่มเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง คุณจะเลิกคร่ำครวญกับความที่การมีชีวิตมันเป็นเพียงแค่สิ่งชั่วคราว เปลี่ยนไปรู้สึกขอบคุณแทนที่ทั้งหมดนี้มันได้เกิดขึ้นตั้งแต่แรก ที่คุณได้เกิดขึ้นตั้งแต่แรก คุณจะเริ่มซาบซึ้งในความงดงามของการได้มีตัวตน และพยายามเข้าใจมันให้มากที่สุด ถึงแม้ว่ามันจะไม่ถาวรก็ตาม บางทีอาจเป็นไปได้ว่ามันเป็นเพราะความไม่ถาวรนี่แหละ ที่ทำให้ทั้งหมดนี้มันล้ำค่ามากเหลือเกิน ความที่การมีตัวตนมันบังเอิญเกิดขึ้นตอนนี้เพียงแค่ชั่วคราว และอาจจะไม่เกิดขึ้นอีกเลย ผมเคยได้ยินมานะว่าจิตสำนึกของสิ่งมีชีวิตคือหนทางที่จักรวาลใช้เพื่อรับรู้และสัมผัสประสบการณ์ของตัวมันเอง ซึ่งก็สมควรแล้วล่ะ เพราะผมว่านะ จักรวาลนี้มันกว้างใหญ่และสวยงามเกินกว่าที่จะไม่ให้มีใครได้เห็นมันเลย ในเกมนี้คุณจะเห็นว่ามันไม่มีระบบการก้าวหน้าเหมือนเกมอื่นๆ ตัวละครของคุณมันจะไม่แข็งแกร่งขึ้นเมื่อเล่นไปเรื่อยๆ เพราะว่าในเกมนี้มันเป็นคุณต่างหากในฐานะผู้เล่นที่จะแข็งแกร่งขึ้น ผมเคยเกริ่นไปก่อนหน้านี้ว่าคนเราสามารถเอาชนะความกลัวได้ด้วยความเข้าใจ แต่คนเราต้องทำยังไงถึงจะสามารถสร้างความเข้าใจนั้นได้ คำตอบก็คือความรู้ไงครับ ความรู้ที่คุณสะสมมาเกี่ยวกับโลกของเกมนี้นี่แหละ คือสิ่งที่จะช่วยเปิดหนทางให้คุณสามารถไปต่อได้ ระหว่างที่คุณค่อยๆประติดประต่อเบาะแสต่างๆที่เกมทิ้งไว้ให้เพื่อเรียนรู้วิธีก้าวหน้าต่อไป เหมือนกับในชีวิตจริงเลย ที่ความรู้คือสิ่งที่จะทำให้เราเกิดความเข้าใจและมีมุมมองที่กว้างขึ้น ทำให้เราสามารถพัฒนาตนเองได้ เกมนี้ต้องการให้เราเห็นถึงคุณค่าของความรู้ และพลังของความสงสัยใคร่รู้อันเป็นที่มาของความรู้ มันไม่บอกด้วยซ้ำว่าคุณควรจะไปที่ไหนในเกมบ้าง เพราะว่ามันไม่จำเป็นเลย มันต้องการให้คุณตระหนักว่าเพียงแค่เดินไปตามความอยากรู้อยากเห็นของตนเอง ไปแสวงหาความรู้เพียงแค่เพราะว่าอยากรู้โดยที่ไม่ต้องมีเครื่องหมายบอกทาง แค่นั้นก็คุ้มค่ามากพอแล้ว มันอยากให้คุณเห็นถึงความสุขที่การค้นพบสิ่งใหม่ๆมอบให้คุณได้ จากทั้งระหว่างทางการไปสู่การค้นพบและตัวการค้นพบนั่นเอง พร้อมสื่อสารให้แก่คุณด้วยว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ความรู้ชิ้นใหม่ถูกเปิดเผย ความไม่รู้ซึ่งมักเป็นบ่อเกิดแห่งความกลัวจะดูน่าเกรงขามน้อยลงไปเลย ผมถามหน่อย คุณรู้ไหมว่าจักรวาลเรามันใหญ่ขนาดไหน คำตอบคือ มันใหญ่ มันใหญ่มาก มันใหญ่เกินกว่าที่คุณจะจินตนาการได้เลย แถมมันยังอันตรายมากๆด้วย นอกจากโลก เท่าที่เรารู้ มันไม่มีที่ไหนแล้วในจักรวาลที่เป็นมิตรต่อสิ่งมีชีวิต ขนาดแม้แต่บนโลกนี้ที่เรากำลังอาศัยอยู่มันยังมีความอันตรายเต็มไปหมดเลย และหลายครั้งความอันตรายเหล่านี้มักเกิดขึ้นอย่างไม่ยุติธรรม เช่น เวลาภัยพิบัติทางธรรมชาติเกิดขึ้น ผู้คนมากมาย รวมถึงคนดีๆ มักถูกพรากชีวิตไปจากพวกเราแบบง่ายๆเลย ทั้งๆที่พวกเขาไม่สมควรต้องเจออะไรแบบนั้น ความกว้างใหญ่ไพศาลของจักรวาล บวกกับความอันตรายสุดขั้วของทุกสิ่งทุกอย่าง มักปลูกฝังความกลัวและความรู้สึกไร้ความหมายภายในจิตใจมนุษย์ เพราะว่าเราเป็นเพียงแค่สิ่งเล็กๆ และเปราะบางที่กำลังพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่ใหญ่มากๆ เมื่อจักรวาลมันดูยิ่งใหญ่และโหดร้ายมากขนาดนี้ คนเรายังสามารถหาความหมายในตนเองได้อยู่อีกหรอ ผมว่าได้นะ อย่างแรกเลย ผมว่ามันไม่ถูกนะ ที่จะบอกว่าจักรวาลมันไม่ยุติธรรมหรือชั่วร้าย คือมันก็อันตรายแหละ อันนั้นจริง แต่ความอันตรายไม่ได้เท่ากับความมุ่งร้ายเสมอไป บางทีคำที่ใช้อธิบายจักรวาลได้แม่นยำมากกว่าชั่วร้ายอาจเป็นคำว่า ไม่แยแส เพราะว่าสุดท้ายแล้วจักรวาลมันไม่ได้อันตรายเพราะว่ามันมุ่งร้ายหรือเพราะว่ามันไม่สนใจว่าเราจะเป็นตายยังไงหรอก แต่ว่ามันอันตรายเพราะว่ามันไม่ได้โคจรรอบเราหรือความต้องการของเราเลยต่างหาก หรือพูดอีกทางหนึ่ง จักรวาลมันไม่ได้เป็นอันตรายต่อพวกเราเพราะว่ามันต้องการเป็นอันตราย แต่มันเป็นอันตรายเพราะว่าวิธีที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาโดยธรรมชาติมันบังเอิญเป็นอันตรายต่อพวกเรา หรือว่าง่ายๆเลยคือ สิ่งที่ร้ายกาจที่สุดในจักรวาลไม่มีความมุ่งร้าย ทั้งหมดที่เราทำได้ในฐานะส่วนหนึ่งของจักรวาลก็คือทำความเข้าใจกับมันและยอมรับในปัจจัยที่เราเปลี่ยนไม่ได้ ส่วนในแง่ของความหมาย ถ้าจักรวาลเป็นที่ที่ไร้ความแยแสจริงๆนั่นแปลว่าความหมายคือสิ่งที่เราต้องสร้างขึ้นมาเอง และผมบอกได้เลยนะว่า มันก็คือสิ่งเล็กๆที่อยู่รอบๆตัวพวกเรานี่แหละ ช่วงเวลาโมเมนต์ความสุขต่างๆในชีวิตคุณ ผู้คนที่คุณได้พบเจอและความสัมพันธ์ต่างๆที่คุณได้สร้างที่ช่วยเตือนว่าคุณไม่ได้อยู่ลำพัง และความรู้กับมุมมองเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่คุณได้เมื่อคุณเรียนรู้เกี่ยวกับพวกมัน มันคือสิ่งเล็กๆเหล่านี้นี่แหละที่จักรวาลมันมอบให้กับคุณตอนที่คุณยังอยู่ที่ทำให้ทั้งหมดมันมีความหมาย ในที่สุดความพยายามสืบสวนจากคุณตลอดทั้งเกมจะพาคุณไปสู่พิกัดที่ผมเคยพูดถึงไว้ก่อนหน้านี้ และในช่วงท้ายที่สุดของเกม คุณจะค้นพบว่า มันคือพิกัดนี้นั่นแหละที่นำพาคุณไปสู่บางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่ามาก ความทรงจำความผูกพัน และประสบการณ์ร่วมกับคนอื่นๆที่คุณได้มาระหว่างทางนั้นไม่ได้สูญเปล่า เพราะสุดท้ายมันคือสิ่งเหล่านี้นั่นเองที่ทำให้คุณได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่ามาก เมื่อคุณยอมรับความเป็นไปของทุกสิ่งและปล่อยวางเป็นครั้งสุดท้าย มันจะเป็นประสบการณ์เหล่านี้นี่แหละ ประสบการณ์ที่มอบความหมายให้กับชีวิต ที่จะเป็นจุดประกายเริ่มต้นให้แก่สิ่งใหม่ นี่แหละครับ คำตอบของผมสำหรับคำถามที่ว่าถ้าผมสามารถบอกให้ทั้งโลกฟังได้อย่างหนึ่งผมจะบอกอะไร มันคือบทเรียนเกี่ยวกับการปล่อยวางและการเป็นมนุษย์ที่ผมได้เรียนรู้มาจากเกมเล็กๆเกมหนึ่ง บทเรียนเกี่ยวกับคุณค่าของความใฝ่รู้ การซาบซึ้งในปัจจุบันและในจักรวาล และการใช้เวลาที่เรามีให้คุ้มค่ามากที่สุด เพราะถึงแม้ว่าเราจะเป็นเพียงแค่จุดเล็กๆจุดหนึ่งในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ มันคือสิ่งที่พวกเราทำระหว่างการเดินทางอันแสนสั้นของพวกเรานี่แหละ ที่ทำให้ทุกอย่างมันมีความหมาย